นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> <c oughs> นาโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมการฟังธรรมวันนี้ญาติโยมที่มาจากเมืองนาาเมืองแก่ก็จะได้หัดนั่งสมาธิภาวนากัน ให้ตั้งใจนั่งภาวนาหัดนั่งเช่ยก่อนนั่งฟังธรรมด้วยนั่งภาวนาด้วยให้พากันนั่งขัดสมาธินั่งขัดถวายทุกๆกคนทั้งหญิงชายเด็กหนุ่มแกให้เอาขาซ้ายทับขาขวาแล้วก็เอามือซ้ายทับมือขวาหลับตานึกภาวนาพุทโธพร้อมกับก,บการฟังธรรม การฟังธรรมนี้เป็นอุบายทําใจให้มีสติเอาให้จัดแจงที่นั่งของตนเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็หลับตาไม่ต้องดูกันเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างข,าขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงแล้วก็หลับตานึกภาวนาพุทโธพุทโธ ตั้งใจให้มัน่นทุกลมหายใจไม่ให้ใจคิดไปในที่ต่างๆแม้เราจะมาจากเมืองแพร่เมืองน่านเมืองแพร่น่านก็ไม่ไปที่ไหนบ้านแต่ละหลังก็ฟังดินไว้ตั้งศอกสองศอกมันไม่ไปไหนล่ะอย่าไปคิดถึงมันเวลานี้เราได้ทำบุญสุนทานตั้งจิตเจตนาถวายผ้าป่าผ้าธรรม ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วบุญนั้นก็เข้าไปอยู่ในใจของเราทุกคนคือว่าจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสว่าทานบรารมีในคืนวันนี้เราได้ทำแล้วสีนบรารมีการรักษาศินห้าเว้นจากฆ่าสัตว์ักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมูสาว่าดื่มกินสุลาเมีัยเราก็ไม่ได้ล่วงเกินอะไร ชื่อว่าเวลานี้เรามีทั้งทานมีทั้งศีลก็มีสมาธิอีกเรียกว่านั่งกรรมฐา,านนั่งสมาธินั่งสงบใจชั่วระยะที่เรานั่งฟังธรรมให้ใจเราเย็นสบายไม่ให้ใจเราร้อนให้ใจเย็นเหมือนน้ำแข็งน้ำแข็งนั่นมันเย็นจนกระทั่งเป็นก้อน บางที่เขาก็เรียกว่าน้ำก้อนเพราะมันเป็นก้อนมันแข็งใจของเรานี่ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่ให้ใจเราห่างจากไกลจากคุณพระพุทธเจ้าพุทธทหมายถึงพระพุทธเจ้าพุทธธหมายถึงท่านที่ละกิเลสลาคะโทสะโมหะได้ก่อนมนุษย์และเทวดาอินพรหม ชื่อว่าพระพุทธเจ้าตัดกิเลสความโกรธโลภหลงได้หมดพร้อมทางวาสนาไม่มีมนุษย์ไหนเทวดาใดในโลกจะเป็นผู้วิเศษเกินพระพุทธเจ้าไปไม่มีเราเอาคุณพระพุทธเจ้าเอาองค์พระพุทธเจ้ามาน้อมนึกลำลึกไว้ในดวงใจและให้จิตของเรามีความสงบตั้งมัน่น ในธรรมท่านกล่าวไว้ว่าผู้ใดมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเนึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธโธอยู่เนืองๆในจิตเจตใจของบุคคลผู้นั้นเมื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าแล้วยังมีชีวิตย่ตราบได้สมมติว่าอายุเราร้อยปีในชาตินี้ เราก็จะมีความสุขจิตสุขใจเย็นสบายด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าแม้จะถึงเวลาแตกดับตายไปจิตของบุคคลผู้เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธนี้พระองค์รับรองว่าบุคคลผู้นั้นโมคณะนั้น ตายไปก็ไม่ไปตกอบายไม่ไปตกนรกไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเบีรฉานบุคคลที่เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าย่อมไปโศสวรรค์เทวโลกพมมโลกถ้าหากว่าทำความเพียรภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอน กราบพระไหว้พระทำรรวัดสวดมนต์พอส้มควรแล้วก็นั่งขัดสมาธิแสดงความองอาจกล้าหาญทางร่างกายไม่ใช่เป็นการประมาทคุณประพุทธรธรมรมปสงค์การนั่งสมาธินั่งขัดถวายนั่งขัดสมานินี้แสดงความกล้าหาญเพื่อจะต่อสู้เพื่อละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจของเรา ถ้าเราทุกคนตั้งใจปฏิบัติกระทำจริงๆทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอนจิตใจของเราจะมีความสุขสงบเยือกเย็นถ้าทำได้เรื่อยไปใจของเราก็จะค่อยแก่กล้าขึ้นมาโดยลำดับลาดับผลที่สุดถ้าหากว่าบุญบรารมีเก่าเราทำมามากพอสมควร บารมีใหม่ที่เราบำเพ็ญอยู่ในทานในศี้นในภาวนาในการกราบพระไหว้พระฟังเทศฟังธรรมน้อมนำเอาคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามานึกมาเจริญอย่างนี้บุญใหม่เพิ่มเข้าบุญเก่าเราทำมาเพียงพอที่จะได้บรรลุมรรคผลก็อาจสามารถจะได้บรรลุมรรคผล เป็นพระโสดาเป็นพระส,ระสกิทาคาเป็นพระอัญนาคาเป็นพระอาราหาันตาก็ได้ดูตัวอย่างในครั้งพุทธกาลไม่เฉพาะแต่พระสงฆ์องค์ขาเจ้าเท่านั้นไปสู่นิพพานอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้านไม่ว่าใครผู้ตั้งใจประพฤติธปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปได้ เพราะว่าพระธรรมคําสอนประพุทิเจ้านั้นมีความเที่ยงตรงอยู่ผู้ใดประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลบุคคลผู้นั้นก็ได้รับความสุขก,กายสบายใจทั้งโลกนี้และโลกหน้าในครั้งพุทธกาลพุทธสาวกผู้เป็นอุบาศอุบาสิกาอย่างอนาทบินทิกะเศรษฐี เป็นญาติเป็นโยมเป็นพ่อข้าใหญ่ในสมัยนั้นเป็นมหาเศรษฐีมีเงินเป็นโกฎดๆกฎท่านก็ภาวานาทำความเพียนละกิเลสได้ได้บรรลุมรรคผลแล้วก็มากมายหลวงหลายทั้งหญิงชายในสมัยนั้นที่เป็นญาติเป็นโยมยางว่าพุทธบิดา พระเจ้าสุดโทธนะพ่อพระพุทธเจ้าท่านก็ภาวานาอยู่ในหอปราสาทสาามเนเทียนท่านไม่หลงลืมพุทธโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธรรมโมระธรรมเป็นที่พึ่งสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเจตใจของท่านเมื่ออินทร์บราลามแก่กล้าปฏบิบัติบูชาอยู่ไม่ท้อถอย พุทธเบดาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาเมื่อแกชัลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดบันสุดท้ายปลายชีวิตพุทธเบดาพ่อพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอาหารหันตาคินาสกในเพศคลาวาสญาติโยมนั่นเองเพราะว่าไปสู่นิพพาน ไม่ได้เอาร่างกายไปไม่ได้เอาตัวไปเอาจิตใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสความโกรธโลกหลงไปฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็อย่ามีความท้อถอยบุญบาร,รมีนั้นเราทําดีอยู่ทุกวันคืนชื่อว่าเพิ่มบุญบาร,รมีไปทุกวันคืนเดือนปีเพราะว่าบุญนั้นโดยเฉพาะบุญในการ ภาวนาพุโทโธในใจนี้เราภาวนาได้ทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนเราจะโยในอิริยาบถใดก็ตามเมื่อเราละลึกได้มีสติไม่หลงลืมเมื่อใดเวลาใดก็ให้ถือว่าให้ภาวนาได้นึกได้จเจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออก หรือว่าภาวนาโยเหมือนกับลมหายใจเข้าออกโดูทิลมหายใจเข้าออกของตัวเราคนเราทุกคนนั้นไม่ได้มีเวลาหยุดสูดลมหายใจเข้าไปคือปอดเป็นผู้ทำงานสูดลมหายใจเข้าไปส่งไปเลี้ยงร่างกายหมดแล้วก็ลมเก่าก็มาหายใจออกไป ก็สูดลมใหม่เข้าไปโยอย่างนี่ตลอดเวลาลมหายใจนี่มันเป็นอัตโนมัติคือว่ามันทำงานของมันเองแต่คนเราเมื่อตื่นนอนแล้วก็เข้าใจว่าเราสูดลมหายใจความจริงเรานอนหลับมันก็หายใจเองมันเป็นอัตโนมัตินอนหลับก็หายใจได้ ถ้าเราภาวนาพุทธโธทำใจของเราให้พองใสสะอาดให้เย็นสาบายให้มีความแข็งคือว่าไม่ให้อารมณ์ต่างๆกระทบใจเราได้ให้เหมือนกับว่าศีลาแปลว่าหินแปลว่าหินแปลว่าก้อนหินโพเขาอย่างว่าหินในถ้ำพาปลองที่เรานั่งอยู่นี่แหละ มีความเข้มแข็งไม่ว่าใครจะฟ้างคว้างไม่ค้อนก้อนดินไปใส่ก้อนหินถ้ำนี้มันก็จะไม่แตกมันจะกระเด็นออกไปเองเพราะว่าความแข็งของหินผู้รักษาศีนห้าชิ้นแปดผู้มีศีลย็ดใจตั้งมั่นในภาวนาแล้วอะไรอะไรกระทบกระเทือนมาก็ไม่ต้องไปทุกไปร้อน สิ่งที่กระทบนั้นมันสะท้อนย้อนออกไปเองคือใจเราตั้งโยในทานการกุศลตั้งโยในศีลสมาธิปัญญาในวิชาวิมุตตทำใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดไม่ว่าเราอยู่ที่นี้อยู่ที่บ้านเรือนเมืองแป้เมืองนานก็ตามเมืองใดก็ภาวนาได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเมื่อท่านมาตรัสรู้ในโลกก็มีความเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาแก่สัตว์โลกคําว่าสัตว์โลกนับตั้งแต่มนุษย์เทวดายินพลมหรือสัตว์สิ่งเดรฉานเปรตอสุรกายอันใดที่มีอยู่ในโลกนี้นำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้เกลียดคนโน้นไม่ได้ชังคนนี้พระองค์มีความเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาเสมอกันไม่ได้เหยียบย่ำสัตว์ต่ำไม่ได้มีอะไรพระองค์มุ่งให้แก่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายผู้ไดเมความทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ด้วยบุญกุศลทิตตนกระทัผู้ใไดเมความสุขแล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่ได้อิจฉาตาร้อนแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีแต่จะชักโยงพยงน้ำจิตน้ำใจให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาภาวนาทำความเพียรละกิเลสฉะนั้นในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตจิตใจโปรดสัตว์ลือขนสัตว์อยู ทั้งมนุษย์และเทวดาก็ตั้งใจเคารพนับถือเรียกว,ว่าพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์อยู่ตลอดเวลาในวันหนึ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าของเหล่านั้นทำประโยชน์ให้แก่โลกทำประโยชน์ให้แก่มนุษย์และเทวดาอินสมนั้นวันวันหนึ่งก็มีอยู่ห้าข้อห้าประการตอนเช้าพระองค์ก็ โปรดสัตว์ในทางบินทบาทปุบบันเหปินฑดปาตันจักตอนเช้าพระองค์ก็เสด็จโปรดสัตว์คือว่าบินทบาทปุ้มบาทไปโปรดญาติโยมในเมืองในบ้านนอกบ้านนาก็ตามพระองค์เสด็จไปด้วยพระองค์เองใครได้เห็นก็เกิดศรัทธามีอะไรก็มาใส่บาท พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เมื่อไปปลดสัตว์แล้วก็มาสเสวยพระกยาหารฉันบินทบาทอย่างนี้ทุกๆวันเว้นเสียแต่วันไหนมเม่าพยามหากษัตริย์เศรษฐีคนธรรมดาก็ตามนิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันบินทบาทสเสวยบินทบาทในบ้านใน ล่วนในวังพระองค์ก็ไปถ้าไม่มีกิจนิมนต์ก็โปรดสัตว์ในทางบินทบาททุกๆุกวันอันนี้เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกๆุระองค์ที่ได้มาตรัสรู้ในโลกแล้วจะต้องมีกิจวัดอันนี้เป็นประจำเมื่อตะวันบายยาบายเย็นเย็นระวางบ่ายสี่โมงห้าโมง หกโมงระว่างนี้ญาติโยมทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกานับตั้งแต่เท่าพยามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีจนถึงคนเราธรรมดาใครมีเวลาว่างบายบายเย็นเย็นก็ลงไปสู่วัดวาศาสนาไปฟังธรรมพระพุทธเจา้า ไปสู่พระวิหารสลาการปาเรียนเป็นที่ประชุมแล้วก็พระพุทธเจ้าก็สเสด็จมาตรัสพระธรรมเทศนาสแสดงถึงทานากถาสีนกถาให้ญาติโยมฟังนับตั้งแต่ผู้ยังไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอน ในทางพุทธศาสนาผู้ยังไม่มีความเชื่อเลื่อมใสในการทำบุญสุนทานก็ให้เกิดศรัทธานในการทำบุญสุนทานผู้ยังไม่เชื่อเลื่อมใสในการรักษาศิลนห้าชิ้นแปดพระองค์ก็ชี้แจงแสดงให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการรักษาศิล จนกระทั่งสอนให้นั่งสมาธิภาวานาทำรรจิตใจของตนของตนให้สงบรังอับเย็นสบายเมื่อตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเสร็จแล้วก่อนพระอาทิตย์ตกดินญาติโยมก็กลับไปสู่บ้านเลือนคลีที่โยอาศัยของตนตอน พบคัมคล้ายๆกับระยะเวลานี้แหละคือว่าระยะนี้เป็นระยะประธานโอวาทแก่พระภิกษุนักบวชในทางพุทธศาสนาสมัยครั้งก่อนโนนมีภิกษุภิกษุสงฆ์ภิกษุที่เป็นเพศชายแล้วก็มีภิกษุณีเพศหญิงสมัยก่อนโน้นเพศหญิงก็เป็นพระภิกษุได้ เพศชายก็เป็นพระภิกษุได้เรียกว่าภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรลีผ้าขาวนางชีลือสีนักบวชผู้ละจากคารวาสญาติโยมมาบวชในพุทธศาสนาอุทิศกายวาจาจิตต่อพระพุทธจเจ้าแล้วมีหน้าที่นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชา พระองค์ก็ได้เวลาแล้วก็เสด็จมาโปรดมาสอนสมณะดักบูตรให้พากันเจริญสมถะภาวนาทำใจให้สงบเหมือนที่ให้นึกพุทธโธพุทธโธท,ทุกลมหายใจเข้าและออกให้จิตใจสงบระงับเย็นสบายจะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พระโสภิกษุภิกษุณีองค์ใดที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลหรือว่าบรรลุมรรคผลก็ได้ชั้นตำ่ำชั้นกลางยังขั้นสูงสุดก็จะได้เริ่มริเริ่มภาวนาไม่ให้เห็นแก่การหลับการนอนสะดวกสบายแค่ภายนอกพระองค์เน้นหนักไปในทางปฏิบัติบูบชานั่งภาวนาเดินจงกรมบริกรรมทำใจให้สงบระงับ อย่างนี้ทุกคืนทุกคืนเมื่อพระสงฆ์องค์ขัเจ้าเลิกลาไปแล้วตอนเที่ยงคืนพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนเที่ยงคืนนั้นเดว่าอัทราเตเทวปัญหาหนักเทวดาทั้งหลายตั้งแต่ท่านต่ำจนถึงชั้นพรม,มโลกเทพเจ้าเหล่านี้ทั้งสิบโลกกระท่า ผู้ใดว่างผู้ใดมีปัญหาสงสัยอะไรก็ลองมาจากชั้นฝ้าชั้นพรมมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาเวียนปัททักษิณมีปัญหาขัดข้องอย่างไรก็มาเรียนถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกสอนไปตามธรรมเนียมเรียกว่า แก้ปัญหาของเทวดาก็คือเทศให้เทวดาฟังนั่นเองแต่เทพดาเทวดานี้ตาเนื้อตาหนังคนเราไม่เห็นเป็นลูกทิพย์กายทิพย์มีอยในโลกนี้หลังจากเทวดาเลิกลากันไปแล้วในเวลาเที่ยงคืนกว่ากว่าก็กลับไปสู่สวรรค์เทวโลกพรม,มโลก หลังจากนั่นเองพระพุทธเจ้าของเราก็เข้าฌานเข้าสมาบัติเข้าสมาธิพิจารณาสัตว์โลกมีมนุษย์และเทวดาอินพรหมทั้งหลายในโลกมนุษย์เทวโลกพมทโลกนี้วันพรุ่งนี้ผู้ใดมีอินทรีย์บามีแก่กล้าพอจะบอกจะสอนจะโปรดได้มีหรือไม่ถ้ามีก็จะมาปรากฏใน เวลาพระองค์เข้าฌานเข้าสมาบัติอยู่นั้นมีตอนเช้าพรุ่งนี้ก็เสด็จไปโปรดไปสอนตามธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีก็แล้วไปพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบินทบาทต,ตามเคยนี่คือว่าพระพุทธเจ้ามีความเมตตาแก่มนุษย์และเทวดาอินพรมมากมายทีเดียว จ้นกระทั่งว่าถ้าโพูดภาษาคนเราก็ไม่มีเวลาหลับเวลานอนเหมือนคนเหล่าหาเวลาพักไม่ได้แต่ว่าพระองค์ก็พักด้วยภาวนาพักด้วยฌานด้วยสมาบัติสงบอยู่ในน้ำพระทัยใจพระพุทธ,ธเจ้าอย่างนี้ตลอด ภายในชีวิตของพระองค์นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้มาแล้ว45ปีก็พอดีอายุได้80ปีบริบูรณ์จึงได้ดับขันเข้าโสูน่นร่านไปเพราะเป็นธรรมดาของรูป,ปรขันมนุษย์ร่างกายมนุษย์ย่อมเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้นพระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าจริงๆก็หมายถึงดวงจิตดวงใจของพระองค์อันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายไม่ทุกข์ไม่ร้อนจะมีแต่ความสุขจิตสุขใจอยู่ตลอดเวลาส่วนโรคประขันนั้นร่างกายอาศัยร่างกายมนุษย์ก็ย่อมแก่ชรลาย่อมเจ็บไข้ผลที่สุดก็ย่อมแตกย่อมทำลาย ามธรรมดารูปประขันพระองค์ก็ดับขันเข้าโซนารุพานที่เมืองกุชินาลายนับจากนั้นมาพระองค์ก็ทรงตัดว่าพระองค์นิพพานไปแล้วนะพระองค์วางศาสนาพุทธไว้ให้โลกมนุษย์เทวโลกคมโลกประพฤติปฏิบัติตามอีก5,000ันปี ที่เราจดเป็นพุทธ,ธักราชหรือว่าพอสอนั้นหากระพึ่งได้2,525 25ปีนี้ก็นับว่าเราทุกคนยังเป็นคนมีบุญกุศลอยู่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเราได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์องค์ขเจ้าพระอรหันตากินาศพท่านช่วยกันจันลงพระพุทธศาสนามาได้เป็นพันพันปีเราพึ่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังได้พบพุทธศาสนาเท่านี้เราก็ควรทำความปีติยินดีว่าเราจะไม่ทอแท้ออนแอในดวงใจวันไหนคืนไหนก็ตาม เราจะต้องกราบพระไหว้พระเสียก่อนจึงค่อยนอนเราจะต้องนั่งสมาธิภาวนาหัดนั่งนั่งยังไม่ดีก็หัดนั่งเอานั่งขัดสมาธินั่งขัดถวายเอาขาขวาทับขาซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายนี่ไม่ยุ่งยากอะไรถ้าเราทำจนเคยแล้วสบายสบายที่สุด คือว่าคนเราถ้าให้ทำตามอำนาจกิเลสแล้วไม่มีเวลาจบสิน้นทั้งจิตทั้งใจทั้งร่างกายจะต้องเคลื่อนไหวไปมาดิน้นลนวุ่นวายอยู่ตั้งแต่เกิดจนแกตั้งแต่แกจนตายแต่สมาธิภาวานานี้ท่านให้สงบท่านให้นิ่งมีกายก็ไม่เคลื่อนไหวไปมาในที่ใด มีวาจาที่จะต้องพูดต้องอูก็ไม่พูดไม่อูรลัง,งับไว้มีใจจะต้องคิดไปคิดมาก็ไม่คิดคิดแต่ภาวานาพุทโธในใจของเราอย่างเดียวให้ติดต่อ,อยู่ภายในดวงจิตดวงใจนั่นอันนี้แหละเป็นบุญเป็นกุศลเรียกว่าสงบกายได้แล้วก็สงบวาจาสงบวาจาได้แล้วก็สงบใจ สงบใจได้แล้วก็เป็นทางที่จะให้รู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้ละกิเลสตัดกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้หมดไปสิ้นไปจิตใจของเราจะได้พ้นจากความทุกข์ความเล่าร้อนในหัวใจเพราะไปโซน นิพพานไม่ได้เอารูปร่างกายไปพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านุ่งเหลืองห่มเหลืองเวลารูปนามแตกดับตายไปก็ไม่ได้เอาผ้าผ่อนท่อนสบายไปรูปร่างกายนี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เอาดวงจิตดวงใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดไม่ประมาทภาวนาอยู่ในหัวใจของตนอันนี้แหละสำคัญมาก ให้เราพากันตั้งอกตั้งใจเมื่อเราทำบุญแล้วก็ให้นั่งภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืนแม่ตอนแรกๆจะนั่งลำบากหน่อยคือไม่เคยหรือว่าจะเห็นว่าไม่ได้อะไรความจริงนั้นเราคนเราทำอะไรมันก็ได้สิ่งนั้นแหละใครทำบาปก็ได้บาปใครทำบุญก็ได้บุญ บุญบาปนี้ท่านเปรียบอย่างนี้ว่าบาปนี้เปรียบเหมือนดังไฟจะเป็นไฟทานไฟฟ้าไฟดินอะไรก็ตามไฟนั้นเมื่อใครไปเหยียบย่ำเข้าประมาทไม่ดูเข้ามันก็ไหม้เท่าไหม้มือของบุคคลผู้นั้นเดือดร้อนบาปนี้เหมือนกับว่าเราเหยียบไฟอย่างนั้นไฟนั้นไม่ว่ายุคใดสมัยใดใครประมาทไม่ได้ ไฟก็เป็นไฟอยู่วันย่างคำ่ำใครเผลอไปเยียบไปย่ำก็เป็นทุกข์ไม่เท่าไม้มือประมาทในบ้านเรือนที่โยอาศัยก็ไม่บ้านไม่เรือนให้วินาศสันตโลไปใครทำบุญก็เหมือนกว่าน้ำเหมือนน้ำเหมือนถาดน้ำน้ำนั้นจะเป็นน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำที่คนเราปรุงแต่งอะไรก็ตาม เป็นของเย็นรวมแล้วเป็นของเย็น